สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับไปรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็ มาจากอำเภอสว่างนะครับพอดีไม่ได้ไปหาเลยครับ ผมเพราะว่าที่อำเภอสว่างนั้นไม่ทราบจุดเหมือนกันนะครับ ก็ได้ ขากลับครับพี่น้องครับ ออกจากงานค่ำนิดนึงนะครับ ก็เลย ขากลับก็เลยมา แวะหานกนะครับ แถวจังหวัดอุดรนะครับ ตอนนี้มาถึงจังหวัดอุดรเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คุณพ่อชื่ออะไรนะคุณพ่อชื่อ
พ่อบุญตา
พ่อบุญตา
มาดคง
อันนี้ไม่ใช่เซียนนกนะครับนี่ใช่ไหมอันนี้
ไม่ใช่
เป็นคนขายเหล้าอูใช่ไหมพ่อ นะ
ไม่ขายอูไม่ขายแล้ว
อะไร
ขายน้ำตาล
โอ้ขายน้ำตาลอ๋อน้ำตาลตะโนด
ตะโนด น้ำตาลตะโนด
ครับโอ้ครับ
จากต้นตาล
ครับก็เลยพามาตรงนี้ผมเห็นพอดีผมเห็นกรงเมื่อกี้นี่เจ้าของนกไปไหนพ่อเจ้าของนก
กับ ก็ของน้องเขาที่ไปทำงานอยู่ที่ในบ้านนะ
อ๋อครับครับ
เขาไป ทำบ้าน
โอ้พี่น้องครับวันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่าหาไม่ได้จริงๆครับที่อำเภอสว่างแดนดินไม่มีเลยนะครับมันว่าที่ไปมันอยู่ในเมืองนะครับ ก็เลยไม่มีคนแล้วก็ไม่มีคนติดต่อมานะครับ ก็เลยเห็นเนี่ยก็เลยให้คุณพ่อพาเข้ามานะครับเป็นไงพ่อตามที่เห็นนี่เซียนอายุเท่าไหร่พ่อเนี่ยที่คนที่ต่อนกประมาณ
พาเข้ามา ประมาณ 40กว่าละ
โอ้ประมาณสี่
40 กว่ายังหนุ่มๆอยู่
ยังหนุ่มๆอยู่นะครับมานไหมพ่อมานไหม
ครับ เอ้าเขาไปต่อเขาก็ได้ทุกวันละ
โอ้ได้ทุกวันเลยเหรอครับ
ได้ทุกวันเลย
ว่าจะออกต่อใช่ไหม
วันละ ใช่วันละ2ตัว3ตัวเขาก็ได้
โอ้ครับ
แล้วเขาก็เอามาที่แล้ว
ครับ
เอามาแล้วเขาคนก็มาติดต่อซื้อเขาไปตัวละ300 400
อ๋อคืนนี้นกใหม่ที่เขาต่อมาครับซื้อนกใหม่เลยต่อมาได้
ครับ ซื้อนกใหม่ก็นกเอามาเขาก็มารับซื้อไปเลยเขาเอาไป
นะครับ ส่วนมากเขาเป็นไงพ่อเซียนท่านนี้ต่อแบบไหนต่อใส่พะเนียดขึ้นต้นไม้หรือว่ายังไง
ใส่พะเนียดต้นไม้แล้วเขาก็มีพะเนียดแล้วเขาก็ทำ มีเหล็ก
อ๋อทำไม
ทำไม้ขึ้นไม่
ขึ้นพะเนียดไม่ปีนแล้ว
ใช้ไม่ปีนแล้ว
โอ้แต่ก่อนนี่น่าจะปีนเนาะแต่ก่อนนี่
จับก่อนปีน
โอ้แสดงว่า
ตอนนี้ไม่ปีนแล้ว
พ่อก็ติดตามอยู่เนาะพ่อก็ติดตามดูอยู่
ติดตามอยู่
โอ้นกก็มีเยอะอยู่นะพ่อเนาะ
เยอะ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  1 2 3 4 5 6 7นก8ตัว
ครับผม 8 ตัวนะตอนนี้
8 ตัว
นะครับผม โอ้โห
อยู่บ้านนี่เขาก็ทำกันหลาย
บ้านไหนนะพ่อนี่บ้านอะไรนะ
บ้านเราใหญ่
บ้านเราใหญ่อำเภอ
ฮะ กุมภวาปี
โอ้บ้านเราใหญ่อำเภอกุมภวาปีนะครับจังหวัด
อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี
อุดรธานีนะครับทางผ่านกลับบ้านพอดี
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็เลยเห็นนะครับถนนใหญ่ตรงนั้นนะครับผมก็เลยมองเข้ามาเห็นแต่กรงนก นะก็เลยโอ้ได้โอกาสว่าเจ้าของนกจะอยู่หรือเปล่าสรุปแล้วไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่อยู่
นะครับผมเอาเดี๋ยวจะรอสักหน่อยนะพ่อเนาะเผื่อมาครับถ้าไม่มายังไงก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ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  ครับ
ครับนี่ก็คือคุณแม่ของเซียนนกนะสรุปแล้วช่างติดงานเนาะแม่เนาะ
จ้า
มาไม่ได้เร่งด่วนใช่ไหมวันนี้จะเสร็จวันนี้เนาะงาน
จ้า จ้า จะเสร็จวันนี้เลยก็มา
ครับผมจะเสร็จวันนี้ก็เลย ไม่ได้มาครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ยังไงก็ขออนุญาตดูเนาะพ่อเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า จ้า
เดี๋ยวให้พ่อพาดู
ได้อยู่ เอา
ในตัวไหนนกต่อแล้วแม่ได้ดูกับ
นี่ผ้าแดง
นี่
โอ้ผ้าแดงหมานไหมแม่ลูกชายหมานไหม
ๆหมานอยู่
ได้ทุกวันไหมออก
คันไปก็ได้แล้ว
ได้ทุกวันได้ทุกวัน
โอ
ได้ทุกวันนั่น้ล่ะ
ได้ทุกวัน ได้ทุกวัน
โห นกต่อมีกี่ตัวแม่ลูกชายแม่
มีตัวเดียวตัวที่สองกำลังหัดอยู่ว่าซั่น
โอ้ชื่ออะไรครับลูกชายแม่ชื่อ
ชื่อเอ๋
โอ้เชียนเอนะครับผม
จ้า
อันนี้ท่านอาจจะดูคลิปผมดู อยู่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะครับ
เขาเป็นเซียนมาตั้งผู้เจ็ดตั้ง10 กว่าปีแล้วเกิดโควิดก็เลยแม่เลยน้องเลยลงไป
โอ้
พูดละ
รับเอามา
ครับครับ
ต่อมาตาพอตาแม่เขา
มาตะพุ่น
ตาพอตาปุละมา
โอ้
<laughs> พอกับเป็นเส้นนกคือกัน
ผู้เจ็ดแหงได้หลายเพราะว่ามันหลายมันรับได้มือละ3
ครับ
มันพอกับเป็นเส้นนกคือกัน
โต4 โต
โอ้พ่อของเซียนเอนี่เป็นเซียนนกเลยแม่
ใช่ใช่
นกกับบ่ทอยลูก
แต่ว่า
อ๋อแต่ว่าเล่นอยู่
จ้าเล่นอยู่บ่
โอ
เพราะว่าพ่อก็
ทอยลูก้
ครับครับ
เสียตัวไปแล้ว
อ๋อก็เลยลูกก็เลยมาเล่นต่อ
เล่นต่อ
จ้า
นะครับสรุปแล้วเป็น สายต่อพวกเนี้ย
จะ
เห็นพ่อถืออะไรมาเมื่อกี้นี่ถืออะไรแวบๆมา
เพนียดนี่
เท่านี้ต้อนลง
แวบหนึ่ง นะครับโอ้
เอาอันนี้อันผ่ามีอันใบไม้ก็บ่เป็น
อันนี้ นี่แหละพ่อติดอะไรเหยียบแล้วเลยนกก็ไม่มันติดแล้ว <laughs> โอ้
<laughs> นี่แหละ
หนักหนักหนักไหมพ่อหนักไหม
บอบ่หนัก
บ่หนัก
บ่หนัก
อันนี้ผมว่าน่าจะไม่ได้ใช้แล้วอันนี้นะ
พูดอันใส่เอา
มันพูดอันใจ
ครับไหนละอันใช้แม่ทีนี้
เอามาเอาอันกอไม่อันใส่ไม่เท่า
ครับผมมาศึกษานะครับนกทางจังหวัดอุดร
เอามาเนี่ย
อ๋อ
นะครับ
ก็ได้
อยู่น้ำมันล่ะ
ซื้อมากก็มาซื้อ
นี่แหละครับผมพะเนียดที่ใช้ประจำเนาะ
นั่นแหละให้ประจำ
ใช่
ครับหลังจากดูในใบไม้ก็น่าจะหลายวันแล้วนี่ไม่ได้ออกนะแม่เนาะ
บ่ได้ออกค่าเหตุงาน
เอา ทำงานนะครับ
ลักกี้ลักกี้
ก็เป็น พะเนียดนะครับ
เนี่ยไปเนี่ยต่อ
โอ้หนักอยู่เหมือนกันนะครับ
ว่ามันจะเส้นนกดิเส้นหัวไก่พอดี <laughs> เลี้ยงไก่ชนด้วย
เอาเลี้ยงไก่พร้อมนะครับ เอาไหนพ่อพลิกให้ดูหน่อยครับเอาเดี๋ยวพ่อจับเชือกผมดู อันนี้เฉยๆนะครับผม
ลักกี้
แต่อันนี้ผมดูนี่น่าจะเป็นปีนอยู่นะนี่หรือใช้ไม้เช่าแม่
นก
โอ้ยหลายปีแล้ว
ว่าย
ไม่หมายถึงว่า ขึ้นต้นไม้ไหมหรือว่าใส่
ว่าได้คืนกับใส่ไหม
ไม่ได้ขึ้นไม่ใส่ไม่
เอาใช้ไม้เช่า
ใส่เหล็กเขาสร้างเอาเหล็กตัวใส่เหล็ก
ใส่เหล็กตั้งหากเลย
น่าจะเป็น
เหล็กอันก่อขึ้นถึงสูงเอา
ครับครับ
ไม่ได้คืน
น่าจะไม่เป็นแบบหมุนแบบของผมนะครับน่าจะเป็นแบบ
มันหลายสร้างเนาะ
เสียบตรงกลางเนี่ยตรงนี้แน่ๆเลยครับนี่เห็นแล้วเห็นแล้วครับ
เออแมนเออแมนแมน
นั่นละเขาหันนั่นน่ะ
นี่ที่ล็อกนะครับ
เออที่ล็อก
เห็นแล้วเห็นแล้วนะครับไม่ได้ใช้เป็นน็อต
เพราะว่า เพราะว่าคันเฮาหงายขึ้นปั๊บนี่เอาไปใส่กรงมันจะบับก่อนเลยที่นกอ่า
ครับครับ
เพราะว่า
เอาทีนี้ขอดูนกต่อหน่อยนะทีนี้แม่
นั่นละ ไป
ขออนุญาต
นั่นละ
นะครับผม
ได้
ตัวนี้ว่าหมานว่าอย่างนั้นนะครับ
ไปจ้าไปลักตี
หมานของ ที่นี่นะครับเป็น นกต่อตัวเดียวนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตอาจารย์เอนะครับ <laughs> อยากดูครับอยากดู
จับอีลักกี้
อยากเห็นนะครับ เนี่ย
ต้องขี่มันกูแล้วมัน
นกต่อ
ขี่มัน แม่
นะครับ
มันขี่ม้าสิเอาเนี่ยมากวนครับ
นี่แหละ นกโซนนี้ก็ เป็นนกตัวไม่ใหญ่ครับพี่น้องนกตัวนี้นะครับไม่ใช่นกโซนนี้นะครับเป็นนกตัวนี้นะครับ เป็นนกตัวเล็กนะครับผมเป็นนก
เสียงไงตัว
ตัวนี้เป็นเสียงใหญ่แล้วแม่
เสียงไง
เสียงใหญ่
โอ้นะครับนกตัวนี้เป็นนก
ตัว
เสียงใหญ่นะครับผม
แต่ว่าตัวไม่ใหญ่เสียงมันใหญ่
ตัวไม่ใหญ่แต่ว่าเสียงใหญ่
ใช่
นะไหนแม่ตัวไหนที่ว่ากำลังฝึกอีกแม่กำลังฝึกต่อ
ว่ามันตัวไหนได้ผู้แม่กับผู้จัก
โอ้ไม่รู้จักนะครับ
แม่บ่
โอ้
ว่ามันมีหลายตัว
ครับ
มีหลายตัวมันแต่มันต่อมาได้หมดน่ะ
แต่ว่าทีนี้มันเอาตัวนี้ไปนี่
ครับผม
เดี๋ยวกับมูก็มาหาขี่รถปิกอัพมามันก็ ไปแล้วก็ออกไปแล้วก็
ครับผม โอ้แต่ว่าผมดูโดยรวมแล้วนี่นกตัวไม่ค่อยใหญ่นะพ่อเนาะแถวนี้จะเป็นนกตัวเล็กพี่น้องครับ
ใช่ แมน
จะเป็นนกโซนเล็กหมดเลย
มาจากภูเก็ต
อะไรนะแม่
มันอยู่ภูเก็ตมาจากภูเก็ตที่ไหน
โอ้ นกตัวนี้มาจากภูเก็ตเหรอครับนกตัวนี้
มาจากภูเก็ต
โอ้นกภูเก็ต อ้าว
มันต่อได้คนละ3 ตัว4 ตัวผมมันหลายยกภูเก็ตมันหลายกว่าเฮา
โอ้นกเยอะใช่ไหมครับอยู่ภูเก็ตเนาะ
หลาย
วันละ 3-4 ตัวได้ไหมแม่
ได้
แต่อยู่นี่ก็ได้อยู่นี่ก็ได้
อืม
อยู่ดีก็ได้
อยู่นี่ก็ได้
คนมาซื้อมันจะซื้อ ได้มาคนก็
ครับ
มาซื้อก็มา
ขอซื้อ
ขอซื้อตัวละ300ตัวละ200
ครับ
ตัวละ400
ก็
แล้วแต่ตัวนก
แล้วแต่ตัวนกเนาะ
ใช่
โอ้สรุปแล้วนกต่อมาจากภูเก็ต
มาจากภูเก็ต
ผมก็นึกว่านกแถวนี้
บ่
นะครับไม่ใช่ นกแถวนี้ก็กำลังจะฝึกอยู่เนาะแม่เนาะถ้า
นกกำลังฝึกที่ตัวนกบ่ได้ผู้แม่บ่รู้จักได้ยินแต่มันว่าไปฝึก
ครับ
นกแถวนี่ก็เยอะกันดิ
อ๋อ ครับ
อัน ภูเก็ตมันจังได้ดูไปยามใดได้ยามนั้น
ขันแล้ว นะครับ มีภูเก็ตตัวเดียวเลยแม่
หลายไปยามใดได้ยาม
ไม่หมายถึงว่านกที่เอามาจากภูเก็ตนี่มีตัวเดียวใช่ไหมครับ
มีตัวเดียว
โอ้เหลือตัวเดียว
จ้ะ
ครับ ครับนะครับเดี๋ยว ค่อยเข้าไปดูนะครับอันนี้ถือว่าได้ดูนกจังหวัดภูเก็ตนะครับผมนกใต้นะครับถือว่าเป็นนกใต้แล้วกัน นะครับแต่ไม่ทราบว่า นกตัวนี้เป็นพื้นเพจากภูเก็ตหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะครับอาจจะไปอยู่ภูเก็ตแต่ว่าเอามาจากที่อื่นเนาะแม่เนาะ <laughs> เป็นไปได้นะครับนี่แหละเหมือนเรามาอยู่อุดรนี่ก็ไม่คิดว่าจะนกภูเก็ตจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ จะต้องถามเจ้าตัวนะครับแต่เอาง่ายๆว่า
เจ้าตัวคนละเจ้าก็จะรู้จัก
นกมาจากภูเก็ตก่อนนะครับผม เนาะ เดี๋ยวไปดูตัวอื่นอีกนะครับ ครับ
โอ้ดี
ครับ นี่ครับฟังเสียงนก โอ้
โอ้ย
นกตัวผู้มันเห็นคนแปลกหน้ามันสิคู่
โอ้ย
ครับ
โอ้ยมันเสียงมันเลย
ตัวเล็กนะครับแต่ว่าเสียง
ตัวเล็กเสียงใหญ่
ใหญ่ ฮะ มีเสียงเล็กด้วย
นี่นกอีหยังก็
โอ้
เขาชาวบ้านเขามีนกเขาชาวบ้านก็ต้ออะไรที่เอาต้ออยู่หลังเฮียน
อืม
นั่นมันเอามันจับมาอะไรแต่เรามันเอาน้ำมันนั่น
โอ้โหครับอ่างเยอะมากครับผมนึกตอนแรกผมนึกว่าอ่างตลอด
<laughs>
นะครับนกอ่างประมาณ 4-5 คำครับเมื่อกี้นี่
อืม
ผมก็ลืมนับด้วยนะครับแต่ว่าไม่ต่ำกว่า4 คำแน่ๆแล้วเมื่อกี้นี้เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปย้อนหลัง นะครับนี่นะครับ เสียงออกคงควงนิดนึง อันนี้เป็นนกใหม่นะพ่อเนาะน่าจะเป็นนกใหม่นะครับดิ้นๆอยู่นะครับเมื่อกี้เห็นคุณพ่อจับอยู่
ใช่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 เออ เออเออนกไม้
คนแบกหนามันดีไปที่นั่นล่ะผู้ใดมาอยู่เจ้าของมันบ่เป็นหยังหรอก
ครับครับครับคนแปลกหน้าดิ้นจริงๆครับ คุณแม่ นะครับ
เจ้าของมันมาอยู่มันเป็นหยังหรอก
มันบ่คือ
อาจจะตื่นนิดนึงนะครับ อยากดูครับอยากดูนกโซนแถวนี้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวครับ ดูตัวอื่นดูตัวอื่นพ่อ
ตัวนี้ ว่าแม่น
ที่มันไม่ดิ้นนะครับ ครับอันนี้น่าจะเป็นนกที่คัดไว้แล้วนะครับ
อืม
ถ้าเซียนนกนี่ถ้านกขึ้นกรงแบบนี้แสดงว่านกที่คัดไว้แล้วนะครับพี่น้องครับ ที่คัดไว้แบบว่าโดนใจจากป่าอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่านกเริ่มจะเอามาขึ้นฟอร์มฝึกนั่นเอง นะครับ
นั่นนกยังนั่น
ฮะ
อันนี้คือ
นกเขานกก่อนนั่น นกเบี้ยง
น่าจะเป็นตัวนั้นแหละพี่น้องครับที่ อาจารย์เอน่าจะได้ฝึกไว้เนาะที่ตัวเล็กเสียงเล็กๆอ่ะพ่อที่มันเรียกใส่นกต่อเมื่อกี้
ตัวนั้นตัวนั้น ญาติแม่นอยู่
นะครับ
เพราะมันจักว่าตัวไหนแท้แล้วมันนั่นฝึกเพราะว่ามันย่ำมันออกไปกับมูลกับขี่รถปิกอัพมาซะแล้วกัน
ครับ ครับ เราไม่รู้เรื่องเลยนะพ่อเนาะ
บ่
นะครับ
เลยมีแต่ตัวนั้นออกไปเลย
ไหนนะแม่ว่าตัวไหนนะอยู่หน้าบ้านเป็นยังไงนะแม่ตัวอยู่หน้าบ้านเป็นยังไงนะครับ
แปลกหนาว่ามันคู่โหลดกับมันคู่ใส่ตัวนั้นตัวนั้นบ่
ฮะ คนแปลกหน้ามาคูใส่เลยโอ
จ้าไปยืนบ้องบ่ห้ยัง
ครับครับอู้ครับได้ยินเสียงคันแล้วครับ เป็นนกยังไงเนาะนี่ อู้
เขามารู้จักโหลดแล้วมันคู่ใส่โหลดนกตัว
สองกุก สองกุกโอ้พี่น้องครับ
ผู้ใดมาสิเฮารู้จักโหลดแล้ว
เป็นนกน่าจะเป็นนกต่อดินครับพี่น้องครับนี่ นะครับโอ้ ผูกขา
สูงจักว่าจักปีแล้ว นั่นเห็นไหม คนแปลกหน้า อืม
อ้วน
ครับเป็นนกต่อดินนะครับ
อ้วนเบิ่งเด้อ <laughs> เออ
ครับ
จนมาเสกงเลยเว้ย
ปลูกขาไว้ แต่ก่อนมีเยอะกว่านี้แล้วแม่เนาะ
กี่หลายอยู่
สองชานนี้น่าจะมี
นี่ล่ะ
นี่เราก็มาขอซื้อของใส่
ผู้นั้นมาเอาผู้นี้มาเอาขอซื้อขอแบ่ง
เขาขอแบ่งเหลือไว้ตัวเดียว
จ้า
อันนี้นกมาจากไหนแม่นี่ น่าจะภูเก็ตไหม
มันมาตะพูดเจ็ดจักว่าโตนมันออกมาอัน
อย่า
แม่
<laughs>
แม่มันจะ
ก็จำบ่ได้
อืม
พูดแล้วเนี่ย
เนาะมาตะพูดเจ็ด
ครับผม อันนี้น่าจะเป็นนกต่อดินนะครับ แน่นอน
ผู้เลยมากกับหัวขวนมันระวังเขาบ่ใส่กรง
อ้าวครูอ้าวอ้าว
นั่น
<laughs>
โอ้ยต้องเหลือกัน
เฝ้าบ้านเนาะแม่เนาะ
จ้าคนเขาบ้านรู้จักโลด
แทนหมาเลยเนาะแม่เนาะ
มันคู่ใช่โลด
ถ้าแม่ได้ยินเสียงนกตัวนี้คูแสดงว่า
รู้จักว่ามันคนมาโลด
คนมา แน่นอนเลย
คู่ใส่
นะครับตรงนี้
จักโลด
นะครับผมวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็ ไม่ได้เจอเจ้าของนกแต่ก็เจอ เจ้าของบ้านอยู่นะครับพอได้ความรู้อยู่นะแม่เนาะ
จ้า
เมื่อกี้ก็นึกว่าจะเป็นนก จังหวัดอุดรไม่ใช่นะครับเป็นนกมาจากภูเก็ต
เดี๋ยวว่าอยู่อุดรแล้ว
นะครับ แต่ตอนนี้มาอยู่อุดรแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
จ้า
ครับผม
ครับครับ
ก็ประมาณนี้โอ้ฟังเสียงนิดนึงครับเสียงเรียกหน่อย <laughs>
ถูอยู่หันมันโตแล้วมันปุ๊บมันก็
เสียงหองดีนะครับนกตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณแม่นะครับแล้วก็คุณพ่อนะครับ
จ้า
ครับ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 
ที่ ให้ผมนั้นได้มาเยี่ยมชมตรงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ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 
อย่างยิ่งนะครับเอาไว้แล้วครับพี่น้องครับก็ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับ
ครับครับ ครับ
จะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับคุณพ่อขอบคุณมากครับคุณพ่อครับสวัสดีครับ
ครับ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 
คุณแม่ครับผมเจอกันใหม่ครับว่างๆจะแวะมาเยี่ยมใหม่ครับ
จ้าจ้าจ้า จ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้า